สวัสดีค่ะค่ะ ดิฉันชื่อเบญจมาศนะคะปรมาลาพรกาศค่ะ ประธานคณะกรรมการสหกรณ์เคหสถานชุมชนตลาดนัดเก๊าจาว ซึ่งก็ดูแลตลาดเก๊าจาวทั้งหมดค่ะ บ้านเก่าตลาดเก๊าจาวนะคะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่บ้านเลขที่ 106 ในตลาดนัดเก๊าจาวอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ แต่เดิมเนี่ยบ้านหลังนี้ตอนนี้ถ้าอายุอานามก็จะประมาณอยู่ 72 ปีนะคะ เป็นบ้านซึ่งคู่มากับตลาด เพราะว่าตลาดเนี่ยสร้างครั้งแรกก็ที่ริมทางรถไฟเนาะมีไฟไหม้ถึง 2 ครั้ง ครั้งสุดท้ายเนี่ยก็มีทางคุณพ่อของพี่จันสม แล้วก็ญาติพี่น้องก็รวมกันมาเช่าพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ ก็สร้างตลาดแล้วก็มีอาคารไม้โดยรอบอะค่ะตลาดนะคะ ก็เป็นอาคารไม้แถว2ชั้น บ้านหลังนี้ที่แรกอากงสุขปรมาลพรกาศนะคะ มาจากเมืองจีนเนาะแล้วสมรสกับแม่ศรีอะค่ะ ซึ่งเป็นคนบ้านลำปางหลวง ทีแรกมาก็มาตั้งถิ่นฐานครั้งแรกก็ที่ดอนปาน ย่านนั้นก็จะเป็นย่านสบตุ๋ยนะก็เป็นอาคารเรือนไม้2ชั้นเหมือนกัน เป็นอาคารพาณิชย์ทำการค้าขายขายพวกสินค้าเบตเตอร์เลสเสื้อผ้า มุ้งหมอนอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ เมื่อปีพ.ศ. 2492 ที่ตลาดเก๊าจาวเนี่ยสร้างเสร็จ อาคารไม้นี่ก็สร้างเสร็จ อากงก็ปรึกษากันเนาะในครอบครัวว่าเอ๊ะตลาดเนี่ยเขาสร้างเสร็จแล้วเนี่ยอยากจะมาหาทำเลที่นี่มาค้ามาขาย ก็เลยย้ายกันมาจากดอนปานนะคะมาอยู่ที่นี่ก็มาตั้งเป็นร้านขายของก็ขายของเหมือนเดิม คือบ้านหลังนี้แม่นี่คือรุ่นที่3บ้านหลังนี้ก็เลยมอบให้แม่ให้ดูแลต่อเนาะแม่ก็เห็นว่าไหนๆบ้านเรามีบ้านอยู่แล้วแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร เพราะว่าบ้านหลังนี้ปกติก็ปิดไว้เนาะแต่ก็จะมีคนดูแลทำความสะอาดตลอดทางจังหวัดก็บอกว่าแบบทำเลเราดีอะไรเนี้ยแม่ก็เลยบอกว่าอย่างนั้นก็เอาบ้านหลังนี้ไว้สำหรับทำเป็นพิพิธภัณฑ์ไว้สำหรับเพื่อเป็นการได้บอกเล่าเรื่องราวของกาดเก๊าจาวเราเนี่ยเพราะว่าแม่เองก็เกิดที่นี่เนาะแล้วก็เติบโตที่นี่เนาะใครที่สนใจอยากจะเข้ามาดูเราก็จะมีพวกรูปภาพเหมือนเป็นเหมือนลักษณะเป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะเริ่มจะเปิดทุกวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเสาร์อาทิตย์นะคะก็จะเปิดให้ใครจะแวะเวียนเข้ามาดูรูปภาพเก่าๆมาถ่ายรูปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ